สวัสดีครับที่ผมยืนอยู่ที่นี่นะครับคือห้องอาหารเปรมประชากรของโรงแรม Miracle Grand Convention ครับ ที่อยากจะบอกก็คือที่เนี่ยมีบุฟเฟ่นานาชาติเป็นประจำทุกวันนะครับตั้งแต่ห้าโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มก็เรียกว่าสามารถที่จะมาทานอาหารหลากหลายของแต่ละชาติแล้วแต่ทุกท่านชอบเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยากบอกก็คือสำหรับใครที่เป็นคอฟุตบอลโลกในช่วงนี้นะครับฟุตบอลโลกกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง แข่งขันกันอยู่ก็สามารถที่จะมาทานบุฟเฟ่นานาชาติอร่อยอร่อยที่โรงแรม Miracle Grand นี้ได้นะครับพร้อมกับนั่งชมฟุตบอลโลกด้วยเพราะว่าฟุตบอลโลกที่กาตาร์เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเขามีสองคู่แรกเนี่ยมันจะเตะตรงกับเวลาของบ้านเราห้าโมงเย็นแล้วก็สองทุ่มเพราะฉะนั้นมานั่งทานอาหารอร่อยๆแล้วก็ดูฟุตบอลโลกในแต่ละเย็นค่ำไปได้ด้วยนะครับห้องอาหารเปรมประชากรที่โรงแรม Miracle Grand แห่งนี้ครับ